สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับผมกับคันนี้นะครับหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะครับไม่ใช่รถ ยี่ห้ออื่นใดนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับผม ความพิเศษของคันนี้นะครับผม ได้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับชื่อในเล่มมี2ชื่อนะครับซื้อต่อญาติกันมานะครับผม และที่สำคัญนะครับ เหตุผลนะครับที่เจ้าของขายคันนี้เนื่องจากน้องสาวเขาป่วยเป็นมะเร็งต้องใช้เงินหลายล้านบาทนะครับผมแกไม่ได้อยากขายนะครับทักมาหาเราในเพจนะครับว่า ช่วยเอารถดีๆแบบนี้ลูกรักของเขาแบบนี้ ไปให้กับคนที่รักรถและเข้าใจรถได้ดูแลต่อนะครับผมคันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 นะครับผมตัว E นะครับผมหน้าตามันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเจ้าของดูแลอย่างดีและรักมากๆนะครับทำเป็นตัวนอกทั้งคันนะครับผม ย้ำว่าเป็นตัวนอกทั้งคันนะครับ จากหน้าตานะครับเป็นกันชนตัวนอกนะครับทรงก็จะคล้ายๆ Vios นะครับจะเป็นรถคล้ายๆรถรุ่นใหม่นะครับผมใส่ของแต่งมามากกว่า 200,000 บาทนะครับผมแต่เราเอามาขายแค่ในราคาแสนกว่าบาทนะครับช่วยเหลือแกไปเพราะว่าแกต้องใช้เงินเอาเงินไปรักษาน้องนะครับผมนี่นะฮะด้านหน้ามา พร้อมกับไฟสม็อกดำด้วยนะครับผมจัดทรงลงล้อมากับล้อขอบ17นะครับผม แม็กของเลนโซ่แท้นะครับย้ำว่าเลนโซ่แท้นะครับยางปี 20 นะครับเป็นรถสีดำเดิมตั้งแต่โรงงานนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับผม และภายในเป็นญี่ปุ่นทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะ และผมการันตีได้เลยมีไม่เกิน10คันในประเทศนะครับที่เป็นภายในแบบนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับสีดำเดิมโรงงานบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับสีสันยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมเจ้าของเดิมรักมากนะครับ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สดิสเบรก4ล้อนะครับผมเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ภายในนะครับผมเป็นแผงประตูจากญี่ปุ่น นะครับญี่ปุ่นแท้ๆนะครับผมแบ็คไลท์เนี่ยครับของเชียงกงจากญี่ปุ่นแท้ๆเหมือนกันนะครับผมพรมพื้นชิ้นใหญ่ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับผมเบาะหลังเป็นเบาะเดิมจากบ้านเรานะครับผม นี่นะฮะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับแผงประตูแบบนี้นะครับหายากนะครับมีไม่ถึง10ชุดในไทยแน่นอนนะครับผมเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับเนื่องจากเพื่อนเขาทำเซียงกงนะครับผมเขาเลยได้ของแบบนี้มา นี่นะครับและด้านหน้านะครับผมเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับผมกับเบาะของซูบารุนะครับผมเบาะชุดนี้นะครับเบาะแท้ซูบารุนะครับขายในเชียงกงมากกว่า 2-3 หมื่นบาทแน่นอนนะครับผม เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมนี่นะฮะและที่สำคัญคุณลองดูนะครับคอนโซลชุดนี้นะครับเป็นคอนโซลญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเป็นรถตรงรุ่นนะครับแต่ในญี่ปุ่นไม่ได้ใช้คำว่าออติสนะครับเป็นใช้คำว่ารุ่นอื่นผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรนะครับผมแต่เป็นคอนโซลตรงรุ่นยกมาทั้งชุดนะครับผมดีกว่าของบ้านเราแน่นอนนะครับเพราะว่าของบ้านเราตรงนี้จะเป็นช่องงอกแงกงอกแงกนะครับ แต่นี่เป็นตัวปรับนะฮะมันจะทนทานกว่าบ้านเราวัสดุจะดีกว่าของบ้านเรานะครับ เก๊ะต่างๆนะครับเป็นคอนโซลดำนะครับซึ่งไม่มีแน่นอนมีไม่เกิน10ชุดในไทยแน่นอนและที่สำคัญนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยของ Camry ตัวสปอร์ตตัวนอกนะครับผมแค่พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับต้องมีเกือบ 20,000 บาทไม่รวมการ ไป coding เพื่อลิงก์ไอตัวนี้เข้ามัน multifunction เข้ากับวิทยุนะครับผมนี่นะฮะ และไมค์นะครับ เรือนไมค์นะครับ เป็นตัวนอกนะครับผมนี่นะครับเป็นหน้ามืดนะครับเขาเรียกหน้ามืดนะครับผม นี่นะฮะไมค์โชว์50,000นะครับไม่ใช่ไมค์แท้นะครับเนื่องจากเปลี่ยนเรือนไมค์มาแล้วไมค์จริงๆอยู่ประมาณ 200,000 กว่านะครับเจ้าของเดิมบอกมาอย่างนี้และเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับมีกล้องมองหน้ามาให้นะครับผม นี่นะฮะมีกล้องมองหน้ามาให้ แล้วก็ ติดวิทยุเป็นไพโอเนียมา มีกล้องถอยหลังนะครับผมนี่นะฮะ อย่างดีเลยนะครับชุดเครื่องเสียงชุดพวกนี้นะครับ ต่อมารวมกล้องหน้านะครับรวม10,000 กว่าบาทเหมือนคันที่เคยเอามารีวิวก่อนหน้านี้นะครับผม นี่นะฮะระบบไฟฟ้าทั้งคันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆอยู่ครบทุกอย่างนะครับนี่นะฮะไม่มีรอยเจาะติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าต่อนะครับผมในห้องเครื่อง แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ลูกค้าเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะครับผมคันนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับยาแนวต่างๆของจากเดิมโรงงานนะครับมีค้ำตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างตรงไม่มีชนหนักเลยนะครับห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนได้ตั้งตอนต้นปีนะครับผมยี่ห้ออามารอนนะครับทนแน่นอนใช้ได้ยาวนะครับแบตยี่ห้อนี้ใช้ได้ 2-3 ปีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับนะครับผม
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind.
เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยของ Camry ตัวสปอร์ตนะครับผมนี่นะครับพวงมาลัยก็ต้องมีเกือบ 20,000 บาทไม่รวมค่า coding เพื่อเข้ากับวิทยุนะครับ multifunction สามารถใช้จากพวงมาลัยได้นะครับเปลี่ยนโหมดต่างๆใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยนะฮะ ใช้งานได้ดี รายละเอียด detail คันนี้เยอะมากนะครับของแต่งต่างๆนะครับของที่ใส่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมเป็นของตัวนอกทั้งคันนะครับเป็นของญี่ปุ่นทั้งคันนะครับซึ่งวัสดุมันจะคุณภาพดีกว่าของบ้านเรานะครับอย่างแผงประตูคู่หน้านี้นะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับถ้าเป็นออติสเดิมๆมันจะเป็นช่องแบบใส่แก้วไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้มีช่องวางแก้วนะครับ อะไหล่ต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ โครงสร้างของรถนะครับ ใช้อะไหล่บ้านเราเหมือนปกติเลยนะครับ มีแค่ภายในนะครับที่ลูกค้า swap จากของเชียงกงมาใส่แทนนะครับผมถามว่าทำไมถึงมาใส่คนเล่นรถนะครับเขาก็จะเล่นเป็นของตัวนอกของอะไรพวกนี้นะครับ มีของนอกของดีก็จะเอามาใส่ในรถนะครับ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์นะครับของตัวนอกนะครับสเปคญี่ปุ่นสเปคยุโรปนะครับจะดีกว่าสเปคไทย ซึ่งรถในประเทศไทยที่จำหน่ายในประเทศไทย ส่วนใหญ่ของที่ประกอบไทยมันจะเป็นวัสดุคุณภาพค่อนข้างไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ใส่เป็นตัวนอกก็จะคุณภาพดีกว่าเดิมนะครับผมนี่นะฮะคนรักรถจริงๆนะครับ แกไม่ได้อยากขายนะครับ อย่างที่บอกแกมีเหตุผลต้องใช้เงินเพื่อรักษาน้องนะครับ เราซื้อเข้ามาก็มาบวกกำไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เอามากมายนะครับผมสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนรถโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมผสมภาษีไม่ขาดนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับยางก็ใหม่นะครับผมเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสีดำเป็นรถ body ที่หายากด้วยนะครับผมและที่สำคัญคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับสเปคแบบนี้ภายในแบบนี้มีไม่ถึง 10 คันในประเทศได้แน่นอนนะครับและชุดภายในที่ทำไปมากกว่าตกแต่งไปมากกว่า 200,000 บาทแน่นอนทำเองเกินราคาแน่นอน ใครที่อยากได้ออติสนะครับไม่เหมือนชาวบ้านนะครับไม่เหมือนคนอื่นนะครับเป็นสปอร์ตลงตัวนะครับอย่างได้เบาะซูบารุมานั่งนุ่มๆสบายๆแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะจัดไปเลยนะครับในราคาแสนกลางๆเท่านั้น ผมขายให้แค่แสนกลางๆเท่านั้นนะครับรถปกติเราขายกันอยู่ 12 9 13 9 นะครับ อันนี้บวกเพิ่มเติมมานิดๆหน่อยๆสำหรับค่าของพวกนี้คุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ผมช่วยเข้ามานะครับ ได้บุญนะครับผมเพื่อนๆที่อยากรับไปดูแล ผมแนะนำนะครับ จัดได้จัดจับจองได้จองนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขับดีขับไปไม่อายใครแล้วได้ feel เหมือนรถรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับพวงมาลัยเนี่ยแบบหรูกว่ารถผมอีกนะครับผมนี่นะฮะใครหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนนะครับรายละเอียดต่างๆมีมากมายนะครับผมอยากดูรถมาดูได้ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับผมนี่นะฮะกับ TOYOTA ALTIS นะครับ 1.6 นะครับผมตัวน่าจะเป็นตัว E นะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นตัว E ดิสเบรก4ล้อนะครับแต่ภายในเป็น ญี่ปุ่นทั้งคันเป็นตัวนอกทั้งคัน คุณหายตายก็หาไม่เจอนะครับมีแอร์แบ็ก2ใบเนี่ยนะฮะ มี trim เป็นตกแต่งแบบ Kevlar หรู เพิ่มความเป็นสปอร์ตไม่เชยนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ